เอาถัดไปนะครับ ท่านนายกนะฮะฝากประเด็นมาซึ่งจริงๆเนี่ยครับโอ้โหฝากประเด็นมาตั้งแต่ช่วงวันที่ ยี่สิบเก้า แล้ว
ครับ
นะครับ ในประเด็นนี้นะครับ ก็คือท่านนายกก็กำชับหน่วยงานนะครับ ทุกหน่วยเลยให้เดินหน้าตามแผนบูรณาการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนครับ ช่วงเทศกาลและช่วงวันหยุด พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้วก็เริ่มควบคุมเข้มข้น เจ็ด วันนะครับ นับไปตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า จนถึงวันที่ สี่ มกราคมเลยนะครับ
ครับ
ซึ่งในประเด็นนี้นะครับ ท่านนายกก็บอกว่ามีมีสโลแกนนิดนึงนะนะครับ
อืม
คือชีวิตวิถีใหม่ขับขี่อย่างปลอดภัยไร้อุบัติเหตุ ก็จะใช้ตรงนี้แหละเป็นการสร้างจิตสำนึกนะครับให้กับคนใช้รถใช้ถนนนะครับ
อืม
ทุกที่ทุกพื้นที่ทุกคนเลยนะครับ ในขณะเดียวกันคณะกรรมการนโยบายป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนครับ ก็มีมาตรการหลักๆ ห้า มาตรการด้วยกันนะครับ ด้านแรกในด้านของการบริหารจัดการก็จะมีการจัดตั้งศูนย์ต่างๆนะฮะเหมือนทุกๆที่แหละนะครับ ในเส้นทางหลักๆในทุกจังหวัดนะครับ ศูนย์ป้องกันแล้วก็รณรงค์นะครับ ป้องกันอุบัติเหตุ
ครับ
แล้วก็ข้อที่สองคือจะลดปัจจัยเสี่ยงทางด้านถนนสภาพแวดล้อม ก็จะทำโครงการหนึ่งท้องถิ่นหนึ่งถนนปลอดภัย
อืม
ซึ่งจะมีการตรวจสอบทั้งเรื่องระบบถนนนะครับ ดูว่ามีขรุขระไหมผิวถนนเป็นอย่างไรนะครับ
ครับ
แล้วก็จะมีในเรื่องของไฟฟ้าไฟส่องสว่างนะครับ แล้วก็หรือตรงไหนที่มันเสียเนี่ยเขาก็จะซ่อมให้มันเรียบร้อยนะครับให้มันใช้งานได้ตามปกติ
อืม ครับ
แล้วก็ข้อสามครับลดปัจจัยเสี่ยงด้านยานพาหนะ อันนี้จะขอทางผู้ประกอบการขนส่งรถบรรทุกเนี่ยนะครับ หยุดช่วงหนึ่งอย่างทางเส้นเขาที่จะขึ้นวังน้ำเขียวสามศูนย์สี่
อืม อา เพื่อให้รถมันโล่ง ๆ หน่อย
อ่าเส้นนั้นเนี่ยเขาจะขอความร่วมมือกับทางรถบรรทุกเนี่ยห้ามผ่านเลย
เป็นบางช่วง
นะเป็นประมาณ สองสาม วัน
ครับ
อย่างอย่างเมื่อเมื่อวานเนี่ยเริ่มแล้ว
อืม
นะฮะเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่สิวันที่ ยี่สิบเก้า
อืม
สามสิบ
อืม
สามสิบเอ็ดเนี่ยสามวัน
อืม
หลังจากนั้นก็วันที่สอง สาม สี่อีกนะฮะขอให้รถบรรทุกเนี่ยหยุดวิ่งก่อนนะครับ
อืม
เพื่อที่จะจัดบริหารจัดการเรื่องการจราจรแล้วก็จะลดสถิติในเรื่องของการเกิดอุบัติเหตุด้วย
ครับ
ซึ่งที่ผ่านมามีการทำแบบนี้นะแล้วก็ถือว่าได้ผลในระดับหนึ่งแล้วก็ค่อนข้างน่าพอใจ
ครับ อืม
ข้อที่สี่ครับด้านผู้ใช้รถใช้ถนนนะครับ ก็จะมีการบังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจังนะครับ จะมีการตรวจแอลกอฮอล์นะครับ อย่างเข้มข้นนะครับสำหรับผู้ขับขี่ ซึ่งผู้ที่ใช้รถใช้ถนนนะครับ รถเยอะๆเดินทางจริงๆ ถ้าเจอจุดพักตรงไหนนะครับ พักได้เลยนะ
ครับ
เข้าไปชงกาแฟ
อืม
ขอบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
ใช่
<laughs> ทางทางหลวงทานได้
บาง บางที่เนี่ยมีที่นอน
เออ
และที่นอนดีด้วย
ใช่ใช่
ห้องน้ำ ห้องท่า ห้องแอร์ นอนอย่างดีเลยอะทางตำรวจหรือว่า
ใช่ครับ
เอ่อ ทางหน่วยต่าง ๆ ในพื้นที่เนี่ยก็อำนวยความสะดวกเต็มที่
ครับ หรือหรือหรือจะย้อนกลับไปลดปัจจัยเสี่ยงด้านยานพาหนะนะ ก็คือ ศูนย์อย่างที่คุณต้นว่าเนี่ย ทุกที่เขาจะมีบริการตรวจเช็คสภาพรถด้วย
ครับ
นะครับ แล้วก็จะฟรีพวกค่าแรงอาจจะเสียแค่ค่าอะไหล่แค่นั้นเอง
อ่า ครับ
นะฮะคือไปใช้บริการได้
ครับ
นะครับ แล้วประเด็นสุดท้ายครับ ด้านการช่วยเหลือหลังเกิดอุบัติเหตุ ก็จะมีการเตรียมความพร้อมในระบบทางการแพทย์นะครับ ทุกมิติเลยนะครับ เพื่อที่จะอำนวยความสะดวกหากเกิดเหตุ หรือว่าเกิดอุบัติเหตุขึ้นนะครับ ในกรณีฉุกเฉินครับ